สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาทำไข่ตุ๋นเนื้อนุ่มเด้งละลายในปากกันนะคะ มารับชมกันเลยนะคะ ส่วนประกอบในการทำไข่ตุ๋นก็จะมีไข่ไก่3ฟอง หรือไข่เป็ดก็ได้นะคะ ตามชอบนะคะ แครอทหั่นเต๋า ต้นหอมซอยนะคะ น้ำปลาค่ะ น้ำปลาจะใส่3ช้อนโต๊ะ แต่จะใส่ไม่เต็มช้อนนะ แล้วก็น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่า2แก้วนะคะ ประมาณปริมาณเท่านี้2แก้ว เราก็มาหั่นแครอทกันนะคะ ขั้นตอนการทำก็จะตอกไข่ลงไปนะคะ ใส่น้ำปลาค่ะ แล้วก็ตีไข่นะคะ ตีไข่กับน้ำปลาให้เข้ากันก่อนนะคะ เราก็เติมน้ำเปล่านะคะ ก็ตีให้เข้ากันนะคะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่แครอทนะคะ ใส่ตามชอบนะคะ จะใส่ประมาณนี้นะ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมซอยนะ เพื่อความสวยงามนะคะ ใส่ลงไปตามชอบค่ะ แล้วเราก็ใส่ไข่ลงไปในหม้อเลยนะคะ หม้อหุงข้าวนี้เราจะใส่น้ำก่อนนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ใส่ประมาณเลข2นะคะ แล้วก็ปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็กดเปิดสวิตช์ได้เลยค่ะ แล้วเราก็จะรอให้ไข่สุกนะคะ จะใช้เวลาประมาณ 25 นาทีนะคะ ตอนนี้ไข่ตุ๋นของเราก็สุกแล้วนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ โอ้ น่าทานมากเลยค่ะ เนื้อก็นุ่มเด้งมากเลยนะคะ ดูนะคะ โอ้ นุ่มเด้งน่ารับประทานมากเลยค่ะ โอ้ท่านผู้ชม เนื้อนุ่มเด้งมากเลย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่องเทวี Channel นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ